วันนี้เราจะพาน้องบับเบอร์มาเสริมหล่อ มาตัดขนเนื่องจากน้องบับเบอร์เป็นแมวที่ไม่ชอบหวีผม มิฉะนั้นน้องบับเบอร์ก็จะมีก้อนขนหรือเรียกว่าขนพันกัน หรือเรียกสั้นๆว่าขนสังกะตัง ลักษณะขนสังกะตังจะเป็นก้อนม้วนพันกัน ติดกันเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นกระจุกกระจุกทำให้ไม่สามารถที่จะหวี แล้วก็ไม่สามารถที่จะอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายได้ ผลที่ตามมาจะทำให้ตามตัวและตามร่างกาย เกิดเป็นผิวหนังอักเสบแบบเรื้อรัง จึงจำเป็นต้องตัดขนสั้นเพื่อรักษาผิวหนังที่อักเสบ แล้วก็ทายาดูแลสุขภาพผิวหนังของน้องได้ง่าย แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็เป็นการเลี้ยงขนใหม่ให้สวยงามกว่าเดิม น้องบับเบอร์พร้อมที่จะหล่อแล้วครับผม